สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวพาชิมก็จะมาทำเนื้อแดดเดียวนะคะ จะทำเนื้อแดดเดียวตากนะคะเราจะจะบอกวิธีหมักเนาะ แบบอร่อยอร่อยสูตรคุณแม่เองนะคะ เราก็จะบั้งเนื้อให้มันเป็นชิ้นเล็ก แล้วแต่ว่าเราจะชอบชิ้นประมาณไหนนะคะ แต่แม่เองก็จะเอาประมาณประมาณนี้เนาะเนี่ย กำลังพอดี เราก็ทำเป็น อย่างนี้เลยค่ะ เป็นเส้นอย่างนี้เลย แล้วแต่คนชอบว่าจะเอาเส้นบางหรือเส้น
หนา
ใช่เส้นหนา โอเค
แต่แล้วเส้นบางเหรอ
โอเค นี่นะคะ แม่ได้หั่นเนื้อเสร็จแล้วนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ย เอาตามใจชอบเลย แต่แม่ชอบเส้นประมาณนี้ เดี๋ยวแม่จะไปเตรียมเครื่องหมักหมูนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูอีกรอบค่ะ
เอา เออแล้วแต่ลูกอ่ะอ่ะรอมันแห้งทีนี้เล่นกับมันมันแห้งแล้วค่อยเก็บ นั่งกับมันเออ
เอาตะกร้าออก
ไม่อย่างนั้นนะเหมือนเมื่อวานนะ มันตกใจอะไรมันนักหนาวะ
โอ้ยมันก็ต้องตกใจกับแมวเล็กเนาะ
เอออ่ะวันเอาอัดไปเลย
เราตำเครื่องหมักหมูนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือรากผักชีค่ะ มีกระเทียม พริกไทยดำนะคะ เราโขลกลงไปด้วยกันเลย โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ นะคะ พอโขลกเสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ เม็ดผักชี เนี่ยค่ะ เม็ดผักชีลงไปเลย แล้วก็โขลกให้หยาบๆอีกรอบนะคะ นะคะ หลังจาก ตำเครื่องเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอามาหมักหมูเนาะ ใส่นมลงไปนิดนึง เสร็จแล้วก็จะเป็นเกลือ นะคะ เราก็ประมาณเอาแล้วกันนะคะ เกลือ น้ำตาลทราย ถ้าใครชอบหวานหน่อยก็ให้ใส่เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บ แต่ของคุณแม่จะหมดแล้วเนาะ ขอใส่ประมาณนี้ค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ใส่มาก อร่อยมาก ใส่น้อย อร่อยน้อย
อะไรอ่ะ
ผงอร่อย ตามไปด้วย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย นี่ น้ำมันหอย โอเค แล้ว ตามด้วยซีอิ๊วขาวสักนิดนึง ก็ขยำเข้าเข้าเข้า ให้เข้ากันนะคะ ขยำ ขอใช้มือเลยนะคะ เนี่ย
แต่เราล้างมือแล้วใช่ไหมคะแม่
ล้างมือแล้ว โอ้ย
อืมล้างมือแล้วก็รู้แต่แค่
ขยำ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง เพื่อให้เนื้อมัน
ดูดิ
ขอให้เครื่องเข้าเนื้อจะได้อร่อยนะคะ แล้วเราก็จะได้เอาไปตาก ถ้าแดดดีเราก็ตากแค่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็พอเนาะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูตอนที่ตากเสร็จแล้วก็ทอดเสร็จกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ฟินเวอร์
ละลายในปาก
โอเคค่ะ รอดูตอนที่ตากเสร็จแล้วกัน อันนี้นะคะ หลังจากเราหมักเสร็จ หมักทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งให้เนื้อ ของเราเข้าเนื้อมันจะได้อร่อยเนาะ แล้วเราก็ทำพิธีตากค่ะ เนี่ย ตากลงไปเลย ทีละชิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปผึ่งแดดไว้ประมาณ สามชั่วโมง ถ้าเอานาน ถ้าเอานานเกินไปเดี๋ยวมันจะแข็งนะ เอาแบบว่า กรอบนอกนุ่มในสักนิดจะได้อร่อย แล้วกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือตำถั่วตำแตง มันก็จะแซ่บหลาย อืม นี่นะคะ เราก็ได้ตากเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เนื้อสันคอแดดเดียว หนึ่งโลเต็มเลย เดี๋ยวเราเอาไปตากนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วเราค่อยมาทอดค่ะ ค่ะ เนื้อแดดเดียวที่เราได้ตากไว้ค่ะ หมูแดดเดียวที่เราได้ตากไว้เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เนื้อหมูหนึ่งโล สันคอนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะทอดนะคะ นี่นะคะ หลังจากทอดเสร็จเนื้อแดดเดียวของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ อื้อหือ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อืม อร่อยมาก